เออมึง ทำไมคนเราถึงอยากฆ่าคนวะ
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ คือกูคิดว่ากูฝันเป็นฆาตกรคนนั้นฮะ คนที่ตำรวจกำลังตามหา เข้าใจปะ
มึงแม่งเหมือนคนบ้าเลยวะ
ไอ้สัส
เออไนท์ ก็เพราะมีคนแบบพ่อมึงไงประเทศถึงไม่เจริญสักที
เหมือนพ่อนายไปฆ่าคนมา
มึงอย่างเงียบอยู่วะมึงกล้าหน่อยอย่าป้อนผีแม่เขาฟ้องกูอะออกมา
เราได้ฝันมึงเป็นไงวะ เจ็บปะ
ไม่รู้ดิ แต่มันจริงมาก
ตอบแม่มาสิ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าให้ตั้งใจทำ
แม่จะมีนายทำไมวะ ถ้ามีแล้วเป็นแบบเนี้ย แม่อย่ามีเหอะ
ถ้าเกิดกูฝันเป็นฆาตกรได้จริง แต่ถ้ามันใช่จริงอ่ะ กูขนลุกนะเว้ย
แต่ละคนมันมีวิธีจัดการกับความกดดันไม่เหมือนกันหรอกนะเว้ย ถ้าโดนมากๆมึงก็คงจินตนาการไม่ออก